ให้ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็นโยคะโฟลว์พื้นฐานนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มฝึกกันเลยนะคะ เดี๋ยว นั่งขัดสมาธิ หายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออกพับตัวลงมาวางมือข้างเท้าค่ะ หายใจเข้ายืดอก flat back หายใจออกวางมือเต็มมือ ถอยเท้าขวา คู่เท้า ถอยเท้าซ้ายคู่เท้าขวาสู่ท่าแพลงค่ะ เข่าอกข้างวางลงค่ะ จากนั้นลดสะโพกลง สไลด์ลำตัวเชิดอก บูชังกะอาสนะค่ะ หายใจออกลดอกจิกปลายเท้า โด่งสะโพก ขึ้นเป็น downward facing dog ค่ะ ขมวหน้าท้องเก็บ จากตรงนี้ค่ะ เตะขาขวาลอยขึ้นมาคว่ำสะโพกนะคะ T-leg dog นะคะ หายใจออกดึงเข่าขวา ชิดอกโล้ลำตัวไปด้านหน้า ก้าวเท้าขวาระหว่างมือ ผนึกเท้าขวาให้ดี จับเท้าซ้ายปรับเป็นเปิด เก้าสิบ องศานะคะ ให้ขอบเท้าทางด้านซ้ายขนอบ ขนานกับขอบเสื่อนะคะ จากนั้นส่งแขนซ้ายไปทางด้านหน้า แล้วส่งแขนซ้ายไปทางด้านหลัง กางแขนระดับหัวไหล่ ลดขาขวาลงมา สายตามอง ไปตามนิ้วมือขวาค่ะ Warrior Two ค่ะ ขาแข็งแรง สาม สอง หนึ่ง จากนั้นหายใจออกค่ะ ค่อยๆฉุดมือขวาส่งไปด้านหน้า วางท่อนแขนขวาที่หน้าขาค่ะ แล้วเหวี่ยงแขนซ้าย ยืดไปทางด้านขวาค่ะ ให้ท้องแขนซ้ายแนบใบหูค่ะ หายใจสบายๆ อกไม่คว่ำลงนะคะ เปิดอกนะคะ สาม สอง หนึ่ง จากตรงนี้ค่ะ เลื่อนมือซ้ายมาเท้าสะเอวค่ะ แล้วค่อยๆยืดขาขวาตึงๆค่ะ เลื่อนมือขวามาจับที่หน้าแข้งค่ะ หรือจับไปที่ข้อเท้าเลย โดยที่ตัวจะไม่คว่ำลงนะคะ พยายามเก็บช่วงขาลำตัวศีรษะ ให้อยู่เป็นเส้นตรงเดียวกัน อยู่ในระนาบเดียวกัน หายใจเข้า หายใจออกส่งแขนซ้ายขึ้นด้านบนค่ะ จะมองขึ้นหาเพดาน หรือมองตรงไปด้านหน้าเป็นท่าสามเหลี่ยมนะคะ ให้น้ำหนักอยู่ที่ขาเยอะๆนะคะ แขนแค่ประคองเบาๆนะคะ น้ำหนักไม่ทิ้งที่แขนนะคะ สาม สอง หนึ่ง ยกลำตัวกลับมากางแขนค่ะ ลดมือซ้ายลงแตะเอาไว้ที่ต้นขาหรือน่องแล้วโน้มลำตัวส่งไปด้านหลังค่ะ ที่ reverse triangle ค่ะ สาม สอง หนึ่ง เก่งมากค่ะทุกคน ยกลำตัวกลับมาค่ะ วางมือคว่ำไปที่เท้าขวาค่ะ ก้มตัวลงถอยเท้าขวา ส่งไปด้านหลังโด่งสะโพกขึ้น Downward facing dog ค่ะ โล้ลำตัวไปด้านหน้าเป็นแพลง เข่าอกคางวางพื้นค่ะ และสไลด์ตัวขึ้น โด่งสะโพกขึ้นเป็น downward facing dog ค่ะ หลังมือท่า downward facing dog นะคะ เขม่วหน้าท้อง ยืดหลังให้ยาว ถ่ายน้ำหนักไปที่ส้นเท้าค่ะ เตะส้นเท้า เตะขาซ้ายลอยขึ้น คว่ำสะโพกด้วยนะคะ ดึงเข่าชิดอกโล้ลำตัวไปด้านหน้าค่ะ ก้าวเท้าซ้ายไประหว่างมือ ปรับเท้าขวาเปิด เก้าสิบ องศาค่ะ ส้นเท้าซ้ายจะอยู่พอดีกับส้นเท้าซ้ายนะคะ จัดระยะขาดีแล้วส่งแขนขวา ยืดไปทางด้านหน้า กางแขนขาซ้ายงอขาขวายืดตึงค่ะ สายตามองตามนิ้วมือซ้ายค่ะ Warrior Two ค่ะ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆค่ะ เติมออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายนะคะ สอง หนึ่งค่ะ ฉุดแขนซ้ายไปด้านหน้าวางท่อนแขนซ้ายที่หัวเข่าค่ะ แล้วเปิดอก ส่งแขนซ้ายขนานกับใบหูค่ะ หัวไหล่ไม่จมลงนะคะ ขยับ กดหัวไหล่ให้ห่างหูนะคะ สาม สอง หนึ่ง ลดมือขวาเท้าสะเอวค่ะ แล้วค่อยๆยืดขาซ้ายเลื่อนแขนซ้ายมาจับที่ข้อเท้าซ้ายค่ะ เปิดอก แล้วส่งแขนขวายืดขึ้นหาเพดานค่ะ หายใจสบายๆ ท่านี้เป็นท่าง่ายๆที่สามารถช่วยลดพุงได้นะคะ อย่าลืมเขม่าท้องตลอดเวลานะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้ากางแขนกลับมาค่ะ ลดมือขวาลง แต่เอาไว้ที่ เอ่อ ต้นขาหรือหน้าแข้งค่ะ แล้วโน้ม ลำตัว ไป ด้านหลังค่ะ หรือว่า triangle ค่ะ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้า ดึงตัวกลับมาซอกเข่าซ้ายวางมือค่อมเท้าซ้ายค่ะ ส่งเท้าซ้าย ส่งไปด้านหลัง หายใจเข้าส่งขาขวาเตะขึ้นด้านบน T-leg dog ค่ะ ดึงเข่าชิดอกโน้มตัวไปทางด้านหน้าก้าวเท้าขวาไปอยู่ตรงกลางระหว่างมือค่ะ หายใจออกวางเข่าซ้ายลากหลังเท้าซ้ายลงค่ะ แล้วค่อยๆพยุงมือเป็นลูกถ้วยค่ะ จากตรงนี้เลื่อนมือมาประสานแล้วพลิกฝ่ามือผลักไปด้านหน้า หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น ค้างไว้ สบายๆ สาม สอง หนึ่ง ให้ไหวไปต่อนะคะ ค่อยๆโน้มลำตัวไปทางด้านขวาค่ะ ส่งลำตัวไปทางด้านขวา ยืดสีข้างด้านซ้ายนะคะ หัวเข่าเราชี้ตรงไปด้านหน้า ไม่เบี้ยวไปซ้ายหรือขวานะคะ หายใจเข้าดึงกลับมาตรงกลาง หายใจออก ลดลำตัวไปทางด้านซ้าย หายใจสบายๆค่ะ ให้ลำตัวด้านขวาได้รับการเหยียดยืด หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ จากนั้นค่ะ ลดมือลงประนมที่กึ่งกลางอกค่ะ หายใจเข้ายืดตัว หายใจออกบิดลำตัวไปทางด้านขวา เอาแขนซ้ายบิดกับ เข่าขวาค่ะ บิดอกเลื่อนมือมา กึ่งกลางหน้าอกค่ะ ให้รู้สึกถึงการบิดนะคะ ใครไหวไปต่อ ตั้งเท้าซ้ายแล้วลอยเข่าซ้ายขึ้นค่ะ ยืดขาซ้ายตึง สาม สอง หรือใครอยากไปต่ออ้อมมือพันหน่อยใต้ขาค่ะ ถึงไม่เอ่ยไม่ถึงแตะไว้ก่อน สาม สอง หนึ่งค่ะ แกะแขนออกมาค่ะ วางมือค่อมเท้าขวาค่ะ จากนั้นวางเข่าซ้ายลงค่ะ ค่อยๆยืดขาขวาส่งสะโพกไปด้านหลังค่ะ ปรับส้นเท้าขวาลงกระดกปลายเท้าค่ะ ท่าหนุมานโพสนะคะ ท่าครึ่งหนุมานหลายคนจะตึงนะคะ มือ เอาระยะที่ไหวนะคะ ใครไม่ไหวเอาบล็อกมาวางต่อมือก็ได้นะคะ ถ้าพับลำตัวลงไม่ได้ยืดขาตึงไม่ได้เนาะ ค้างตรงนี้ค่ะสาม ไม่ไหวพับลำตัวลงดึงหน้าอกไปหาหน้าขาได้เลยสอง ให้ความรู้สึกเราดันก้นขวาไปด้านหลังค่ะ ผลักก้นซ้ายส่งไปทางด้านหน้า คอบ่าไหล่ไม่โหนนะคะ แล้วเปลี่ยนค่ะ ปิดขาขวาค่ะ เลื่อนมือวางข้อมเท้าขวาค่ะ ดึงเท้าขวาส่งกลับไปด้านหลังค่ะ downward facing dog ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำอีกข้างหนึ่งนะคะ หายใจออก โน้มตัวไปด้านหน้าเข่าอกคางวางพื้นค่ะ ปีนสองจตุลังกะ หายใจเข้าคอปป้าหรือ up dog หายใจออก downward facing dog ค่ะ ขอสามรอบลมหายใจนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อทางด้านซ้ายนะคะ สาม สอง หนึ่ง ส่งเท้าซ้ายขึ้นหาเพดาน ทีเล็กด็อกนะคะ คว่ำสะโพกลง ปลายเท้าซ้ายชี้ลงหาพื้น คว่ำสะโพกลง หายใจออกดึงเข่าซ้ายชิดอกโล้ลำตัวไปทางด้านหน้า ก้าวเท้าซ้ายไปอยู่ตรงกลางระหว่างมือ หายใจออกวางเข่าขวาราบหลังเท้าขวาลง โยงปลายนิ้วมือเป็นรูปถ้วย ผงึกเท้าซ้ายให้ดี จากตรงนี้เลื่อนมือมาประสาน พลิกฝ่ามือแล้วดัน ฝ่ามือไปด้านหน้าค่ะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น มือที่ประสานส่งขึ้นด้านบน ทั้งตรงนี้ตรงสบายๆค่ะ รับรู้ถึงการ ยืดข้อต่อสะโพกและหน้าขาค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวๆ จากนั้นนะคะ หายใจออกเราจะโน้มตัวส่งไปทางด้านซ้ายค่ะ ยืดสีข้างขวาค่ะ หายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆระหว่างค้างท่านะคะ หายใจเข้ายกตัวกลับมาตรงกลาง หายใจออกยืดสีข้างทางด้านซ้ายลดลำตัวไปทางด้านขวา ตามองขึ้นหาเพดาน เข่าทิ่มไปด้านหน้าตลอดนะคะ ไม่บิดเข่าไปมานะคะ ใช้แกนกลางลำตัวในการพยุง หายใจเข้ากลับมาค่ะ หายใจออกจากตรงนี้เลื่อนมือมาประนมตรงกลางหน้าอก หายใจเข้ายืดตัวยืดหลัง หายใจออกบิดอกไปทางด้านซ้ายแขนขวาขัดตั้งกับเข่าซ้ายค่ะ เปิดอกมองขึ้นหาเพดานค่ะ เลเวลหนึ่งตรงนี้นะคะ ใครสาย hardcore จิกเท้าขวาค่ะ แล้วลอยเข่าขวาขึ้นค่ะ ยืดขาให้ตึงค่ะ บิดอกไปเพิ่มมากขึ้น ขาแข็งแรงค่ะ โฟกัสหนึ่งจุดฝึกสมาธิให้ดี ใครไหวอีก เลื่อนมือมา พันไว้ โอ้ข้างนี้ไม่ถึง แตะไว้ที่สะโพกก่อนได้ ค้างไว้สาม สอง หนึ่ง แกะมือออกมา แล้ว ส่งขาซ้ายคู่ขาขวา Downward facing dog ค้างไว้สาม สอง หนึ่ง นั่งลงทับส้นเท้าสู่ท่า Child Pose ค่ะ ส่งแขนทั้งสองข้างเหยียดยืดไปด้านหน้าให้ได้มากที่สุดนะคะ ระวางหน้าผากลง ค้างไว้สาม สอง หนึ่ง ไปด้านหน้าค่ะ ขาขวาพับเข้ามา หาเข้าหาลำตัวนะคะ วางราบไปกับลำตัวด้านหลังค่ะ กระดกเปิดส้นเท้าซ้ายค่ะ หายใจเข้ายกสองแขนยืดเปิดอกขึ้น หายใจออกพับตัวจับถึงแค่ไหนเอาแค่นั้นค่ะ วางมือลงไปค่ะ ทิ้งศีรษะลงไปได้นะคะ ค้างนิ่งไว้หรือจะโยกตัวซ้ายขวาเบาๆก็ได้นะคะ ค้างไว้ หายใจลึกสาม สอง หนึ่ง ใครตึงมากงอเข่าเล็กน้อยได้นะคะ ยกลำตัวกลับมาค่ะ คลายค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะ เหยียดขาขวาไปด้านหน้า แล้วพับขาซ้ายเข้าหาลำตัว กระดก ส้นเท้าไว้ตลอดเวลานะคะ กระดกส้นเท้าขวาตลอดเนาะ จะได้ เอ่อ เส้นใต้ขาจะได้ทำงานนะคะ หายใจเข้ายกสองแขนประนมสูงค่ะ หายใจเข้า หายใจออกพับลำตัวลงค่ะ ค้างไว้สาม สอง หนึ่ง ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ หายใจเข้า หายใจออก เอาแขนซ้ายจับที่หลังเท้าขวาค่ะ แล้วส่งแขนขวาขึ้นหาเพดาน เอ่อ ขนานกับใบหูค่ะ ค้างไว้สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้ายกสองแขนขึ้นมาค่ะ หายใจออกค่ะ มือซ้ายไพ่หลังไพ่หลังค่ะ มือขวาจับปลายเท้าถึงแค่ไหนแค่นั้นนะคะ หายใจเข้ายืดหน้าอกหน้าคางค่ะ เหมือนเราจะยืดหลังตรงไปด้านหน้าค่ะ หายใจออกเขมวท้องดึงจากหน้าท้องไปหาหน้าขาค่ะ แล้วทิ้งศีรษะผ่อนคลายค่ะ ส่วนแรกที่จะถึงก็คือท้องแล้วก็เป็นอกแล้วค่อยเป็นคางนะคะ กระดกเท้าไว้นะคะ แล้วพยายามผ่อนคลายเยอะๆ สาม สอง หนึ่ง ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ดึงลำตัวกลับขึ้นมา ส่งสองแขนขึ้นหาเพดาน หายใจออกปากเป่าค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ ซ้ายเหยียดหักขวาค่ะ ช่วงการเข้าท่าแรกๆนะคะ เราอาจจะเกร็งกล้ามเนื้อส่วนใดส่วนหนึ่ง เพื่อให้การเข้าท่ามันมั่นคงเพิ่มมากขึ้นนะคะ เช่นการเฟลกเท้านะคะ ถ้าทำได้ เอ่อ ชำนาญแล้ว เราก็จะไม่ได้โฟกัส มันจะทำได้เองตาม ตามธรรมชาติ มันจะไม่เกร็งมากเหมือนใหม่ๆที่เริ่มฝึกเนาะ มันจะผ่อนคลายเพิ่มขึ้นนะคะ กระดกเท้าขึ้น ยืดหลังตรงเปิดอกเชิด หายใจเข้าส่งแขนขึ้นหาเพดาน เอาแขนขวา จับที่ปลายเท้าซ้าย แล้วส่ง ซ้ายขนานกับ ใบหูค่ะ ค้างไว้ สาม สอง หนึ่ง ยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ เวลาค้างท่า หายใจเข้าออกผ่านจมูก เป็นหลักนะคะ เวลา คลายท่าจะเป็นหายใจเข้า ทางจมูกแล้วหายใจออกทางปากนะคะ ยกสองแขนยืดลำตัวกลับขึ้นมาหายใจออก มือขวาจับที่ โคนขาซ้าย หรือเอามือ ซ้ายไพล่หลัง แล้วมือขวา จับที่ปลายเท้า ซ้ายค่ะ แล้วพับลำตัวลงนะคะ สิ่งแรกที่จะพับแล้วจะถึงก่อนก็คือ เอ่อ ท้องติดหน้าขานะคะ แล้วค่อยเป็นหน้าผากวางที่หัวเข่านะคะ ค้างไว้ สาม สอง หนึ่ง ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ยกส่งสอนแขนขึ้นหาเพดานค่ะ หายใจออกปากเป่า คลายมือค่ะ ผ่อนคลายนะคะ สะบัดแขนสะบัดขานะคะ ให้แขนสองข้างขึ้น หายใจออกพับลำตัวเอามือจับที่ปลายเท้าสองข้าง พับลำตัวเข้าหาหน้าขานะคะ งอศอกด้วย ค้างไว้ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น หายใจออกส่งแขนขึ้นหาเพดาน คลายมือเข้าหาลำตัวค่ะ ทีนี้เอามือวางที่ ที่หันหน้าเข้าหาลำตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะยกส้น เอ่อ ยกสะโพกขึ้นนะคะ ทิ้งลำตัวไปด้านหลังเล็กน้อยนะคะ หายใจเข้า หายใจออก ยกสะโพกขึ้นแล้ว ให้ปลายเท้าติดกันกับพื้นเสื่อเลยนะคะ หายใจเข้า ถ้าใครมีปัญหาคอก็กดคางชิดอก ถ้าใครไม่มีก็ทิ้งศีรษะลงไปด้านหลังค่ะ สอง หนึ่ง กลับมาตรงกลางค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าทุกคนจะทำตามได้และท่าต่างๆจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้จอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ